สวัสดีครับ สบายดีครับผม มาพบมาพ้อกับน้องนกสาวสะหวันบ่าวลาวใต้เนาะครับ ช่องน้องนก น้องนกของกับบ่าวลาวใต้ก็สิมีเย็บผ้าครับผม แล้วก็ซ่อมจักรเนาะ มีเย็บผ้าหลายชนิด เสื้อยืด เสื้อแฟชั่น เสื้อเชิ้ตก็มีเนาะครับ มื้อนี้บ่าวลาวใต้สิพามาเบิ่งวิธีเปลี่ยนเข็มจักรโพ้งเนาะครับเนาะ มี FC เพิ่นถามเข้ามาเนาะว่าเปลี่ยนเข็ม เปลี่ยนแบบใดเนาะ หรือว่าเฮ็ดจั่งใดเข็มบ่หัก ด้ายบ่ขาดเนาะครับ มื้อนี้บ่าวลาวใต้สิมาพามาเปลี่ยนเข็ม เดี๋ยวสิพามาปรับบ่ให้วิธีว่าเข็มหักด้ายขาดแบบพื้นฐานก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเปลี่ยนเข็มกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องเอาตีนผีออกมาก่อน แล้วก็ตัดเส้นด้ายเนาะ ถ้าของเพื่อนๆเข็มหักก็เฮาสิใส่อันนี้เนาะ ไขควงแสกหกเหลี่ยมเนาะครับ ถ้าของเพื่อนๆมีตูดของน็อตมันนี่สิเป็นแสกหรือเป็นจั่งซี้ก็เอาตัวนี้ไขได้เนาะ นี่ของบ่าวลาวใต้มันสิเป็นหกเหลี่ยมเนาะ เป็นน็อตจั่งซี้ หมุนไปซ้ายมือเนาะครับ หมุนไปซ้ายมือเนี่ยค่อยดึงออกมา นี่ครับผม ตัวที่สองก็มันสิมีสองน็อตเนาะ สองเข็ม
เบิ่ง
อันตัวนี้ดึงออกยากก็ใส่คีบเนาะครับ ดึงออกมา แต่วิธีการดึงเราต้องหมุนให้ตะขอมันลงไปข้างล่างก่อนนะครับ นี่เนาะครับ ตะขอน้อยมันนี่ เพราะมันสิอยู่จั่งซี้ มันเฮาสิดึงมันสิยาก สิมาโดนตะขอมันสิหัก เราต้องหมุนให้มันลงมาข้างล่างก่อนนี่ ให้มันพ้นๆเนาะ แล้วก็เอาคีบมันสิดึงลงมาข้างล่าง ของบ่าวลาวใต้ใส่ไว้นานแหละ บ่ค่อยได้เปลี่ยนเข็ม บ่ค่อยหัก ก็เลยว่ามันอยากออกยากจักหน่อย นี่เนาะครับ วิธีเข็มบ่าวลาวใต้ขอแนะนำใส่เข็มนี่เนาะ นี่เป็นเข็มจักรโพ้ง เข็มจักรโพ้งจะเขียนว่า DC เนาะครับ DC อันนี้เบอร์ 16 ของบ่าวลาวใต้บ่ได้ใส่มาให้เบิ่งซื่อๆ ว่าซะใต้ บ่าวลาวใต้เย็บสิใส่เบอร์ 14 เนาะ อันนี้เบอร์มันสิอยู่หม่องนี้ นี่มันเบอร์ 16 DC เป็นของจักรโพ้ง ตัวนี้เป็นของ DB เนาะครับ DB เป็นของจักรเย็บ จักรเย็บเข็มเดียวจั่งซี้ มันบ่แม่นจักรโพ้ง นี่ DB จักรเย็บ เบอร์ 14 สิสังเกตว่าตูดมันบ่คือกันเนาะ ตัวจักรเย็บนี่สิยาวกว่าเนาะครับ เอาใส่กันบ่ได้ จักรเย็บมันสิยาวกว่าจักรโพ้งเนาะครับ เข็มก็สิมีหลายรุ่นเนาะครับเนาะ บ่าวลาวใต้แนะนำให้ใส่แบบซองจั่งซี้เนาะ มันมีสีแดงสีเขียวใส่ซองนี่ ถ้าเป็นซองแบบจั่งซี้นี่มันสิใส่บ่ดีเนาะ เข็มสิหัก ด้ายก็มักขาดดูเด้อ มันบ่ดีแบบนี้ แบบซอง ครับผม วิธีการใส่ของเราก็ พี่น้องสังเกตเนาะ ตัวนี้สิเป็นร่องเป็นวรรคนี่ นี่เนาะ เอาหันไปข้างในเด้อครับ ตัวนี้เป็นร่อง เส้นด้ายลงมา แล้วมันสิเป็นร่องยาวๆเนาะ ข้างเบิ่งนี่ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดภาพประกอบไปนำเด้อ เวลานี่ ร่องยาวๆนี่หันออกมาหาเฮา เดี๋ยวร่องสั้นๆจั่งซี้หันเข้าไปข้างใน หมุนเข้าไปข้างในเนาะ เพราะว่าตะขอมันสิอยู่ข้างใน ตะขอมันสิมาจั่งซี้นะครับ ตะขอมันสิมาตักเอาเส้นด้ายจั่งซี้ข้างในเนาะ นี่ร่องนี่ร่องเพื่อให้ตะขอมันมาตักเอาเส้นด้าย เรื่องนี้ข้างหน้านี่เส้นด้ายสิลงมาเบื้องนี้ อาจจะแหย่ไปฝั่งโน้น แฝงเข้าไปในเส้นด้ายเนาะ ตะขอมันสิมาตักเอาจั่งซี้เนาะ นี่ครับ ภาพสิมัว เดี๋ยวผมสิเฮ็ดภาพประกอบให้นะครับ ก่อนอื่นก็ใส่เข็มในก่อนเนาะครับ มันจั่งใส่ง่าย สังเกตว่าร่องยาวๆเนี่ยหันออกมาหาเฮาเอง ร่องสั้นๆนี่ เบื้องนี่หันเข้าไปข้างในเนาะครับ ดันเข้าไปเนาะครับ ดันเข้าไปให้มันสุด สุดตูดเข็มนะครับ ให้มันสุดๆเลยครับเด้อ แล้วก็หมุนน็อตล็อกเมี้ยน หมุนไปขวามือเนาะครับ ใส่เข็มตัวที่สองนะครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าน็อตหาย น็อตหายหรือว่าบ่มีน็อตเนาะ บ่าวลาวใต้แนะนำ เส้นด้ายเนาะ หมุนให้มันเป็นแหลมๆจั่งซี้ ยัดเข้าไปในฮูเข็มนี่ ฮูบ่อนเข็ม เฮาสิเอาเข็มใส่นี่เนาะ ยัดเข้าไปเนี่ย บ่าวลาวใต้ หมายถึงว่าน็อตเฮาบ่มีเนาะ บ่มีน็อตใส่ น็อตมันหายจั่งซี้เนาะ เอาเส้นด้ายยัดเข้าไปในฮูเข็มเนี่ย ดันเข็มเข้าไปเลย มันก็แน่นได้คือกันเนาะ เวลาดึงเวลาหยัง เฮาก็เอาคีมดึงออก หรือว่า ตัวนี้เฮามีน็อตอยู่ เฮาก็ใส่เข้าไปเลยเนาะครับ คือเก่าครับ เอาร่องยาวๆหันมาหาเจ้าของ ร่องน้อยๆหันเข้าไปข้างในเนาะครับ ดันเข้าไปให้มันสุดเข็มนะครับ ถ้าบ่สุดนี่แน่ได้มันสิขาดบ่อยหรือว่าเข็มสิหัก หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วเนาะ สังเกตเบิ่งว่ารูเข็มสิตรงกับเฮาบ่ นี่ มันสิตรงบ่ คันบ่ตรงเราก็ใช้คีมนี่หมุนหมุนหมุนให้มันเข้าร่องมัน ให้รูเข็มมันออกมาหาตรงกับเจ้าของ เอา บ่าวลาวใต้ก็ใส่เข้าไปสุดแล้ว ล็อกเมี้ยนบัดนี้ นี่เนาะครับ ใส่เข็มเข้าไปแล้วเนาะ บ่าวลาวใต้สิมาพาแนะนำว่า ถ้าเข็มยังหักอยู่ มันเป็นย้อนหยังมันจึงหัก มันอาจสิมาอาดกับตีนผีเนาะ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ พี่น้องใส่เบิ่งว่า แล้วก็หมุน หมุนลงเบิ่งเนาะ นี่ครับ ว่าเข็มมันสิมาอากับตีนผีบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ตีนผีของเฮาก็คือตัวนี้เนาะ เบิ่ง สังเกตเบิ่งรูมันฮะ ถ้ามันอาข้างใดข้างหนึ่ง เฮาก็สามารถปรับได้เนาะครับ ปรับของเฮาก็คือนี่ มันสิมีน็อตอยู่นี่เนาะ น็อตตีนผีนี่ มีน็อตอยู่เนาะครับ หมุนไป ซ้ายมือหมุนไปข้างหลัง มันสิขยับออกขยับเข้าได้เนาะ นี่ตีนผีเฮาสิ มันสิออกมาให้เบิ่งนะครับ นี่ ตีนผีเฮาสิหมุนได้จังซี่เนาะ นี่ นี่ครับ สิยับออกยับเข้าได้เนาะครับ เฮาสิหมุนไปสิก็ได้นี่ เวลาเฮาปลดล็อกแล้วเนาะ ยับเข้ายับออกได้ แล้วก็มาหมุนเบิ่งก่อน นี่หมุนเบิ่งเข็ม ว่ามันอะเข็มบ่ มันอะตีนผีบ่ครับ นี่ ถ้ามันอะเราก็สามารถปรับเข้าไปได้ แล้วมันอะข้างใน เราก็ดันตีนผีมาข้างนอก มาอะข้างนอก ก็ดันเข้าไปข้างในเนาะครับ ขั้นตอนแรกพื้น แบบพื้นๆเนาะ หลังจากที่มันบ่อะแล้ว เราก็ล็อกไว้ ล็อกน็อตไว้ ให้มาสังเกตเอง ขั้นตอนที่สอง ตีนผีเฮาปรับแล้วเนาะ หรือว่าเข็มยังหักอีกอยู่ หรือว่าด้ายยังขาดอีก มาสังเกตเบิ่งแป้นเฮาบัดนี้ รูเข็มนี่ รูแป้นนี่ นี่นะ มันเบียดอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนี่เนาะ รูแป้นเฮานี่เนาะ มันสิมีน็อตอยู่นี่เด้อครับ ปรับย้ายไปซ้ายขวาจังซี่เนาะ นี่ มันสิโยกไปมาได้เนาะ ถ้ามันมาข้างนี้ เฮาก็ตอกไปจังซี่เนาะ มันสิมาอาข้างนี้ ถ้ามันอาข้างนี้หลาย เฮาก็ตอกไปนี่ นี่ครับ ตอกไปแล้วมือกดเมี้ยนนะครับ แล้วก็ล็อกเข็ม ล็อกน็อตสองน็อตนี่เมี้ยน นี่ เฮาก็สิใส่ให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ รูเข็มกับแป้นนี่เนาะ มันจั่งบ่อะ คันอะเนี่ยมันสิเกิดอาการเข็มฮ้อนแล้วด้ายมันสิขาด หรือว่าเข็มนี่มันอะแล้วมันก็สิหัก บัดถึกเฮาเย็บผ้าหนาๆ มันสิหักได้เนาะ ขั้นตอนที่ 3 ก็สังเกตอีกก็คือ มีอยู่บ่องนี้เนาะ บ่อนนี้ ด้ายกระโดด ด้ายขาด เข็มหัก ก็สิปรับอยู่นี่ได้คือกันเนาะ บ่าวลาวใต้สิปลดออกให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะครับ เวลาเข็มเฮาลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเนาะ ตัวนี้มันสิปรับได้เนาะ นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ บ่อนนี่ นี่บ่อนนี่ บ่อนเข็ม บ่อนเข็มนี่มันสิมีนี่ด้านเมี้ยนอยู่เนาะ ว่าตัวนี้มันดันเข้าไปเกิน ตัวนี้นี่ ไอ้ที่ปรับด้านเข็มนี่ นี่ครับ ขันน็อตนี่ นี่ ยับออกยับเข้าได้เนาะครับ ถ้ามันเข้าไปเกิน มันสิไปอากับเข็ม เข้าไปหาตะขอเกิน ตะขอก็สิชนกับเข็ม เข็มก็สิหักได้เนาะ หรือว่าตัวนี้มันห่างกับเข็มเกินไปหลายก็เฮ็ดให้ตะขอมันบ่ถึงกับเข็ม ด้ายก็สิกระโดดได้เนาะ เราต้องเอาให้มันพอแต่ชิดกับเข็มเนาะครับ บ่ต้องให้ชิดแน่นเกินไป บ่ให้หลวม ให้พอแต่เบียดๆ กับเข็มพอครับ แล้วก็ล็อกเมี้ยนนะครับ ตัวนี้ถ้าห่างเข็ม เข็มก็สิบ่ไปโดนกับตะขอ ตะขอสิบ่มาโดนกับเข็ม เฮ็ดให้ด้ายเฮากระโดดได้ ถ้าเฮาเอาเข้าหลายเกินไป มันก็สิดันเข็มไปข้างหลัง ตะขอก็สิมาชนเอากับเข็ม เข็มก็สิหักเนาะครับ ถ้ามันบ่ได้ ยังด้ายกระโดดด้ายขาดอยู่ ต้องได้ตั้งจักรใหม่ ตั้งตะขอใหม่ ซึ่งคลิปหน้าบ่าวลาวใต้สิมาพามาตั้งตะขอใหม่เนาะ ด้ายกระโดดด้ายขาด ถ้าตั้งตะขอได้ก็คือว่าดีเลยเนาะ นี่มาเฮ็ดเนี่ย วิธีแก้ไขแบบพื้นฐานก่อนมื้อนี้ครับผม เอา ถิ่มน็อตไปในนั้นซะ ขั้นตอนง่ายๆเนาะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือมาสังเกตตีนผี มันเบียดกับเข็มบ่ ขั้นตอนที่สองก็มาเบิ่งแป้นเฮา ฮูแป้นกับเข็มมันเบียดกันบ่ ก็คือบ่าวลาวใต้บอกเนี่ย ปรับสองน็อตนี่ ขั้นตอนที่สามก็มาเบิ่งบ่อนนี้เนาะ น็อตนี่ดันออกดันเข้า ถ้ายังบ่ได้เนี่ยก็ต้องได้ตั้งตะขอใหม่เนาะครับ เบิ่งแหย่ด้ายมันก่อน ซึ่งวิธีแหย่ดอกแหย่ด้ายปรับตะเข็บนะ บ่าวลาวใต้ก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ ในหลายคลิปนะ ให้เพื่อนๆนำเข้าไปเบิ่งเนาะครับ วิธีปรับด้ายสวยงามเป็นจั่งใด บางเทื่อเพื่อนๆก็อาจสิลืมได้เนาะ วิธีแหย่ด้ายก็ต้องแหย่ไปจากข้างหน้าไปหาข้างหลัง สิบ่คือกันกับจักรเย็บเข็มเดียวเนาะ จักรเย็บเข็มเดียวสิแหย่มาทางข้างเนาะครับ บ่าวลาวใต้สิลองหยิบให้เบิ่งนะครับ ใส่เข็มแล้วนั้นเป็นจั่งใด ก่อนอื่นเฮาอย่าฟ้าวหยิบแฮงเด้อ ต้องหมุนเบิ่งก่อนเนาะครับ เพื่อว่าเข็มหรือว่าหยังตั้งตะขอ ถ้าเฮาหยิบไปโลด เฮาสิบ่ฮู้ว่าตะขอเฮามันสิชนอันหยังหรือบ่ชนอีหยังเนาะครับ นี่เฮาหมุนได้มันบ่ชนนะ ก็ต้องหยิบไป ครับผม ถ้าด้ายบ่งามก็ต้องปรับ นี่สวยครับผม สวยงามเลยครับ นี่ขั้นตัวนี้ก็ปรับนี่ ก็เย็บผ้า ถ้าเย็บผ้าตามส่งออกนอกต้องตะเข็บต้องเป๊ะเวอร์เลย นี่สวยงามครับผม นี่ ข้างล่างก็สวย ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวลาวใต้ก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวลาวใต้นี่นะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวใต้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดี สวัสดีครับ